อ่า สวัสดีทุกท่านนะครับ
ไม่เป็นไรนะ
ใครที่สนใจซื้อไอดีนะครับ ก็เขียนไป
กูไม่ใส่ กูไม่มีตังค์
หน้าเว็บนี้เลยนะครับ
มันก็จะดังนะ
อ๋อครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีการเติม เติมโค้ด โอเคเนาะ บาง น้องเขาถามเข้ามานะ สอนเติมโค้ด โอเค นี่ใส่เลขบัตรนะครับ เลขบัตรสิบสี่หลัก แล้วก็เลือกปืนที่เราต้องการ โอเค
บักคูคีบักดา
แล้วก็ใส่ไอ ดีของเรานะครับ โอเค แค่นี้แหละ เราซื้อหนึ่งคนเราก็ไม่ต้องใส่ที่นี่แล้วนะครับ แล้วก็ลิงก์เฟซของเราแบบเช่น เช่นเฟซนี้ แล้วก็ก๊อปนี้มาเลยนะ ก๊อปมาแล้วก็
อ้าวเฮ้ย
มาวางไว้นี่แล้วก็เติมแบบ
ล็อกมืด
ยืนยัน โอเค
หาวิญญาณ
อย่างนี้นะครับ อ่า ยืนยัน
โอ้ยแม่ง
รอจนกว่ามันสำเร็จ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ โอเคนะครับ
ไอวินทำงานซอ
อ่า ขอบคุณนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ